โอ้โหนี่ครับแม่ยายฝากของมาให้จากซำเหนือ อันนี้ผมไม่เคยเห็น
มันค่า
มันค่า
รู้ว่าเออน่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
เบิ่งเอาเบิ่งเธอจะได้
โอ้โหถุงมันแตกนี่เขาเรียกหน่อเน่านี่ หน่อเน่า อันนี้คือเมล็ดของ ฟักข้าว เมล็ดฟักข้าว นี่ก็มาทำเป็นเมนูอาหารได้นะ
แบบนี้นี่มะแข
ขอนั่งลงได้
มะโคดอันนี้มะโคด
นี่มะคด
อันนี้มะโคดเปรี้ยวอันนี้
มะคดจะออกเปรี้ยวๆเอามาทำเมนูอาหารได้ครับ
เปรี้ยวมาก
มะแคน
มะแขน
นี่ก็จะ กินพร้อมกับเมล็ดมันเลยนะ นี่หนอเน่านี่
มะโคด
หนอขม หวายโอ้ยเยอะแยะเลย นี่ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวข้าวไก่น้อย ข้าวไก่น้อยเหมือนข้าวเหนียวญี่ปุ่นเลยเนาะ สวยงาม
มะโคด
เดี๋ยวจะทำเป็นเมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ